เราจะมารีวิวขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับทางขึ้น เขื่อนขุนด่านนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ขับเวฟ จากสมุทรสาครมานะครับ เรามารีวิวทางขึ้นกันครับ ขุนด่านปราการชล ของโลก นี่ครับเริ่มต้นเข้าวงเวียนแล้วก็เบี่ยงออกเลย ขับรถเวฟเที่ยวนะครับ ไปเลย ชิวนะครับ วันหยุดก็มาเที่ยวกันนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล ขับเวฟจากสมุทรสาครครับ ที่ออกจาก เขาใหญ่มาเลย แวะมาดีกว่าครับ สวยงามนะครับทางขึ้น ครับ เพื่อนๆอยากมา ก็อยากมาก็ชวนกันมานะครับกรุงเทพไม่ไกล อยู่ใกล้ๆก็มาได้ครับ ระวังรถสวนต้องมาด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ เดินทางทั้งวันทั้งคืนยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปยังทางเบี่ยง ครับเป็นรีวิวทางขึ้นนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชล ออกไปหน่อยไปหน่อย ตืดตืดตืด โอ้นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับ ครับผม มอไซค์เลี้ยวขวานะครับ เจ้าหน้าที่บอก มอไซค์เลี้ยวขวาขึ้นซ้ายมือจอดข้างบนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ปั๊บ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 มอไซค์เลี้ยวขวา ไม่ได้มานานเลยหลายปีแล้ว เลี้ยวซ้ายนี่นะครับ มอไซค์ รถเก๋งก็มี เออ เราเอามุมไหนดี ตรงนี้แหละนะไปต่อเนี่ย นี่ เขื่อนขุนด่านโอ้โหพอดีมีร่มนิดหนึ่งพอดีเลยนี่ไงโอ้ยขยะใครไม่รู้จักเก็บเลย กินแล้วก็เก็บเอง ถึงแล้วนะครับ โน่นเขื่อน สันเขื่อน สันเขื่อนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใช่ใช่ใช่เป็นเขื่อนฝั่งนู้น นะครับ รีวิวทางขึ้นแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ